เรียกว่าก่อนหน้านี้เพิ่งคุกเข่าขอคู่รักหนุ่มตุลภากรแต่งงานไปได้ไม่นานสำหรับนักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ท่ามกลางแฟนคลับหลับเพื่อนดาราต่างเข้าแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลามล่าสุดเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีเมื่อหนุ่มมิวได้ลาเพื่อเข้าพิธีอุปสมบทโดยมีครอบครัวและหวานใจตุลที่มาร่วมโดยหนุ่มมิวได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าข้าพเจ้านายศุภศิษฏ์จงชีวัฒน์มิวจะขอลาอุปสมบทในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การอุปสมบทครั้งนี้เกิดด้วยความตั้งใจของข้าพเจ้าที่ต้องการศึกษาพระธรรมคำสอนเพื่อนำไปใช้ในชีวิตของข้าพเจ้าในอนาคตรวมถึงศึกษาวิปัสสนากรรมฐานและเป็นการบวชเพื่อสร้างบุญตอบแทนคุณบิดามารดาผู้มีพระคุณกับข้าพเจ้าด้วยอีกหนึ่งประการอันหนึ่งกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทและล่วงเกินท่านไว้ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ดีทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าณที่นี้ด้วยขอให้อานิสงส์และกุศลบุญจากการอุปสมบทของข้าพเจ้าแผ่ไพศาลถึงทุกท่านโดยทั่วกันเทอญขออภัยหากมิได้มาเรียนเชิญด้วยตนเอง